สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ช่องต้าวเบิร์ดทุกคนทุกคน มาแล้ว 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 เชฟเฮา เฮาได้เชฟมาเสริมครับ พ่อใหญ่บูดบ่อยู่ พ่อใหญ่บูดลูกสาวมาครับ ไปกินเนื้อย่าง คือสิแซ่บคักว่าไปมื้ออื่นเลยบ่ โอ้ย เฮาอุตส่าห์ซื้อเนื้อมา ว่าจะให้เฮ็ดสู่กิน เจอเชฟโคราชแล้วมื้อนี้
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม FC จารย์เบิร์ดทุกคนนะครับเด้อ
บ่แม่นเฮ็ดเป็นแต่เวทีเด้ เฮ็ดให้กินก็เป็นครับ มีแต่ต้าวเบิร์ดละเฮ็ดบ่เป็นนำหมู่อะ
ไอ้ที่มึงว่าน่ะมัน
ซื้อเป็นอย่างเดียวครับ
มันเป็นแผง เราว่าไอ้ที่มึงว่าน่ะมันเป็นกระปุก
ปลาไปใส่หื้อปลาหื้อ
ปลาขาวคือกัน
เราไปลูกสาว
มันเป็นแผง
ปลานั่นไหม
โอ้ ปลานั่น
แม่น
เมื่อกลับบ้าน
ห่วย
เข้าใจอยู่ปลาใสน่ะแต่ว่ามันเบิดที่เป็นกระปุกอะ
นี่นะครับ เชฟเฮา ซื้อต้าวเบิร์ด ให้เพิ่นไปซื้อหมูมาเฮ็ดมื้อนี้ สู่กินคือเก่า กินตามนี้ครับ
อันนี้สูตรผมนะครับเด้อ ผมสิบดใส่น้ำตะไคร้แม่
โอ้
ผมใส่ใบมะกรูดใส่เด้อ
ไอ้ไม่เกิบห้องนี้ไหม
สูตรโคราชเลยมันบ่เนี่ย
ครับผม
เกิบ
เอาละ
เกิบอยู่ใต้โต๊ะไหม
มันบ่เข้าหรือเปล่า มีดใบนี้ เข้าบ่นี่
เข้า เข้า
มีดบางเนี่ย
เอามีดเอามีดหั่นเลย
ฝนไป
โอ้ มีดอาจารย์บุ๋มบ่ได้ถือขึ้นมาไหม มีดเก่า บ่เป็นหยังดอก หั่นเลย เกิบได้ไหม ขอยว่าสิหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ให้ ข้อยก็บ่ได้มีเวลา มันบ่ติดง่ายดอก กับถูกเกิบบ่ได้ยังวะ ป๋าไปร้านฟ้าใสเห็นไหม มันเป็นหยังวะ
<coughs> มันแล้วสิเมือบ้านบ่
ไปหาลูกสาวบ่
จังหวะ
เห็นว่าหันขึ้นจอดอยู่ร้านฟ้าใสนี่
เป็นหยังมาสูตรตุ่มเส้นทายุ่งนั่นเนี่ย
หิวเข่าวแล้วมั้ง
เพิ่นกินอยู่ เพิ่นบอกให้ฟ้าวเฮ็ดอยู่ <coughs> นี่พี่น้อง เชฟเฮา เชฟบูดบ่อยู่ ถือว่าฉลอง ฉลอง ฉลองเคียงครัวใหม่อีกมื้อนี้ ขอบคุณแม่พักครับ <coughs> ขอบคุณแม่พัก
แต่ของแม่พักอะส่งมาให้
มีแต่แม่พักส่งมาให้
ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่พัก ได้กินได้อยู่นำอาจารย์เบิร์ดนี่ล่ะ ของใส่
ไอ้เฮาก็เป็นแค่กระบอกเสียง
ได้ใส่นำกันนี่ล่ะ
อันใดมันบ่มี อันใดมันขาด เฮาก็ได้แค่เว้าสู่เพิ่นฟัง จะเป็นตัวแทนเว้าสู่เพิ่นฟัง เจ้าของมีช่องเป็นของเจ้าของ
โอ้ย
ก็พอได้มา เขาเจ้าก็เห็น เขาเจ้าก็ลิโตนชาติ เขาเจ้าก็เลยส่งมาให้ใช้
โอ้ย ข่อย แม่ มันจ่ออย่างมันนี่
แม่แล้วก็ส่งมาให้ใช้
โอ้ ยังว่าเศษอาหารข่อยว่าจะถิ่มลงไก่ต้น
มันมีขยะดิเขาเอาขยะทิมนี่ดิ
เออเอาขยะเอามันมดมันเกาะน่ะกัดเฮามันบ่ได้กัดใครเลยกัดเฮานี่
มันก็เลยมาน้องขยะเนี่ย ข่อยว่าเนี่ยขอถังเพิ่นมาจากถังหนึ่งซะเนี่ยข่อยว่า ถังดำนะ ขอเพิ่นถังหนึ่งซะ
ไม่ใส่แล้วครับถุงใส่เนาะ
เมียนเอาถุงดำใส่ ถุงดำใส่ถังไว้
เดี๋ยวข่อยติดต่อเดี๋ยวข่อยขอลูกพี่ข่อยให้
ครับ
เดี๋ยวขอให้ไม่ให้ เอามาไว้ใส่ข้างหลังเขานี่เนาะ
แม่น ไปนี่ก็ได้นี่นี่ข้างเตานี่มันจะอยู่ข้างนอกแน่ ขอบคุณแม่ผักหลายๆ ทั้งหม้อทั้งกระทะทั้งตะหลิวมาอีกทั้งสาก
เอาใส่นิด
สากกระเบีย
เกือบอยู่นี่นะ
ยันเลียลบ หม้อกับบักหม้อบักไม้เลย ก็เลยมาฉลองหม้อไม้มื้อนี้
มองไหม
ฉลองหม้อไม้ครับบ่มีหยังหลายมื้อนี้ เบิ่งคลิปไปนำได้ฟังเพลงไปนำครับสุดยอดแล้ว
ได้สิคนนี่เจ้าว่ะ โอ้ยหมดกัดขาก่อน
มื้อนี้เฮาสิมากินลาบสูตร โคราชบ้านเอง เฮาได้เนื้อ มาลาบเนื้อหมูมาลาบกับมัน อิหยังใส่บ่มาปิ้งบ่
ครับผมอยากใส่ครับผม
ย่างใส่มาย่าง เล็กๆน้อยๆ โอ้อะไรนี่
ต้นหอมมันมีว่ะผักซี่
โอ้
ได้บักแตงกับบักเขียกับตัว
ยังแรงๆเบิดแต่ผมว่าไปซื้อกับผมนี้
แม่นุ่ยเอามาเบิดแล้วพะนะต้องเบิด
ปัดโท ไอ้หนุ่ยไปเหมามา
ในครัวบอก
ผมใส่เห็นแล้วตุ่มนั่นก๋วยจั๊บเลย
สร้างว่าแท้
เกี่ยวใส่
เขายกอยู่หันเลย
ใช้ไปใส่ โอ้โอ้ใช่หลังไฟ
ธรรมดาเว้ย นี่ข้าวเกี๊ยวกำลังดังไฟ นี่ยังกระชูกันกินพี่น้อง เล็กๆน้อยๆครับ
คอนไว้สาวติดด้วยเนี่ย
โอ้ยของแท้แล้วเนาะ
ไปรอไทย
โอ้ยต้องถ่ายดูๆแล้ว มันจะว่าถ่ายลงคลิปช่องต้าวเบิร์ดไปแล้วผู้สาวทักหาดิ ไปผิดกันกับอันแม่บ้านว่าอีกละ
สวัสดีครับ
เอ้ย ธรรมดาแล้วเขารูปร้อนเนาะ เขามีของดีอยู่ใน องค์กรเขาต้องโชว์ครับ เขาต้องโชว์ เนี่ยของดีอ่ะ ของดีแล้วเนี่ย
แบงค์ซาว
แก่งเศร้าเนี่ย โอ้ย
4 โมงเช้าแล้วเบิร์ดอ่ะ
เฮ็ดหยัง4 โมงเช้า
ว่า4 โมงเช้านักดนตรีซ้อมเบิร์ด
บ่ห่วยเขานัดกันบ่ายพุ่นแหม เครื่องเสียงมาตั้งแต่เช้าเลยเครื่องเสียงนั่น มันสิมีผู้มาแต่เช้าอยู่พ่อใหญ่หวังเขาอันอิงมัน มีคนลุกมาแต่เช้าอยู่ ต้าเบิดแล้วผู้แรกอ่ะ ต้องไปตั้งเคียงตั้งหยัง สั่งกล่องเอฟเฟกต์มามื้อนี้ก็น้อยโพดใส่ได้แต่เอฟเฟกต์บ่พอมิกวะยังหน่อยเดียวก็เลยสั่งใหม่
ที่วัดไปมื้อนั้นน่ะ
ฮะ ว่ามันมาส่งมื้อเนี่ย มาส่งพร้อมกันกับบันนี้ล่ะเจ้าของไม่พักเนี่ย
บ่ที่เฮาวัดไปนั่นบ่
แม่น
บ่ได้บ่ คนละรุ่นบ่
บ่ข่อยสั่งหน่อยก่อนหั่นนะมันแพงตัวเฮาวัดไปมันแพงก็เลยสั่งน้อยลงจักหน่อย แต่ว่าบอกมันมาเอาของคืนแล้วมื้ออื่นเดี๋ยวเขา เจ้ามาเอาของคืนสั่งไปใหม่แล้ว ความกว้าง ความสูงพอดีแต่ว่าความยาวขาดหน่อยเดียววะเพราะว่า บ่ได้คิดเพื่อมิกนะ มีมิกอีกเคียงหนึง
เฮาวัดไปเท่าไหร่70
แม่น
เจ้าเอาเท่าไหร่เอา70
โอ้ย27นึง เพราะว่ามันเอฟเฟกต์ข่อยมันน้อยๆนะ
วันที่16 ตุลา
นี่หยัง
เล่นอยู่
นะ เกลือ
มีหยัง16ตุลาที่หยัง
ในนี่มีอยู่
เด็กอยู่นี่
บ่
เด็กอยู่บ้านอะไรนี่อยู่โกสุมนี่ล่ะ
16ตุลา
แดงเบิ่งก็ได้
โอ้
แต่ว่าไม่เกลืออะไร
ไอเดียวพูดเป็น
แต่ว่า ช่วงกันยาเขาก็มีงานอยู่ครับ แต่ว่าบ่ทันบอกว่ามื้อใดพี่น้องเดี๋ยวบอสโจแล้วจะมาว่าอีกเทื่อนึง เอาเก็บไว้เป็นความลับซะก่อน ปึ้งออกเปิดมาเทื่อเดียวเขาจังสิบอสโจแล้วจังสิลงคิวงานสู่เบิ่งบัดเนี่ย เพราะตอนนี้คิวงานเขาประมาณ800คิวงานแล้วตอนนี้
3 ปีแล้ว
อันไหน
เจ็บ3 ปีแล้ว
เป็นปีเดียวแล้วปีที่ฮอดเนี่ย800คิวงานเนี่ย เล่นกลางเว้นกลางคืนกลางเว้นกลางคืนต่อกันเลยเนี่ย เล่นบ้านละ2เที่ยดิเล่นกลางเว้นน้ำกลางคืนน้ำ งานหลายเนาะ
ติดเหรอ
หลายบ่หลายคุยไปก่อนล่ะ คนมักคุยเนาะ
เดี๋ยวให้มันติดไป มันติดตรงมาก่อน มีปองลมครับ สังกะสี มันมาฟังเสียงกับหัว หัวบึ้มบึ้มลง
โอ้ <coughs> โอ้เสียบข่อยคือแต่ว่า ปะโถปะโถ ปะโถ โอ้ยได้หันไฟหนีครับว่าแม่งไหมพี่น้องเมืองพุ่นน่ะ จับเตรียมนึงไหม แม่งไหมไหม
ตัวนี้ซิเบิ่งก่อนสิใส่บักนาวนะ นัวไป
อ๋อ
ต้องบักนาวมันสิตัดความนัวหลาย
โอ้ ปะโถปะโถปะโถ ปะโถใส่เบิ่งกันน่ะ ปะโถปะโถ
ราคามันสิหลายโพด
ตาติละ
บ่ทันใส่มะนาวนี่
โอ้
เป็นไง
อันนี้คือบ่ทันใส่มะนาว
แม่น
นัวแล้วเนี่ย
เออ พอใส่มะนาวไปมันสิกินกันหน่อยนึง แม่นเด้อ บัดนี้เด้อ
โอ้ เข้าท่าต้นล่ะ
ว่าให้มันนัวก่อนนะ ใส่มะนาวนะ เพราะมะนาวมันสิตัดรสชาติ
โอ้ ใส่พ่อใหญ่บูดหรอวะ พ่อใหญ่บูดอยู่ ข่อยสิคุยทับมึงอยู่
<laughs>
มันบ่ได้เด้อนี่ ได้ยินว่าจังซี่นี่ สอบปั๊บแล้วเด้เนี่ย พ่อใหญ่บูดเนี่ย บ่ยอมได้ง่ายเด้เนี่ย ประเภทเรื่องเฮ็ดแนวกินเนี่ย
มาในคนบาง
คือตัวถามสูตรปั๊บแล้วเด้เนี่ย
กูแนวเปรี้ยวก็ตั้งหากเด้อบัดนี้
โอ้ นี่เชฟมื้อนี้
ได้สูตรลำโพงใหญ่หรอมั้ง
อันใด
ได้สูตรบึ้มๆ ลำโพงใหญ่หรอมั้ง
เป็นลำเพิ่นเหรอ หามาสี่ใบเหรอ
ไปถามมันเถอะ
เอาบัดใส่มะนาวแล้วเป็นเลยบัดนี้
โอ้
ตอนสูตรผมใส่บักกูดนำเด้อ
โอ้
เพราะมันความหอมมันคือกันกับมะนาวนี่
โอ้ เข้าท่าแต่ว่า
เพื่อนมักส้มใส่ส้มอีกบัดนี้
เออ เราบ่เชื่อ บ่ยอมให้ไผตั๋วเด้เนี่ย คันบ่ได้ชิมเองเนี่ย
แต่ผมบ่ค่อยมักคนมักเปรี้ยวไงนะ
โอ้
คันได้บักนาว คันคนมักเปรี้ยวนะ ใส่บักนาวอีก
แล้วก็สิเฮ็ดลู่ให้กินดอก มีโอกาส
เฮ็ดพอดีไว้ก่อน
เฮ็ดลู่ ครับ เฮ็ดลู่ให้เจ้ากินดอก ลู่ทางภาคเหนือ
โอ้ ภาคเหนือเอิ้นลู่
แม่น
ก็สิคล้ายๆ ลาบนี่นะติ
เฮ็ดคล้ายๆ กัน แต่ว่ามันใส่เครื่องในหลายกว่า
โอ้ ลู่ติ
เนื้อพริกมันสิกิน มันต้องใส่เครื่องเทศนำ
โอ้ โอ้
เทศมันสิออกหวานๆ
มีฮอดเชฟภาคเหนือบัดนี้ เสร็จบะ
แต่มาอยู่บ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวหมู่กินจักเทื่อเลย
ห่วย
ก็ใส่เม็ดยูคาบ่พี่
ข้อยสิหาเงินไสน้อซื้อหมูมาให้ไอ้ไก่เฮ็ดสู่กินเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวมื้อหลังปิดวง เอ้ย เปิดวง เปิดวงเขาหยุด 2 มื้อ
เดี๋ยวหางบก่อน
เปิดวงเขากะหยุด 2 มื้อแล้วเขาไปงานนี่
เดี๋ยวหางบก่อน หางบให้ไอ้ไก่เฮ็ดสู่กินก่อนบัดเนี่ย ผู้ใดมีทีเด็ดหยังนี่ว่ามาเลยเนี่ย เพื่อพี่น้องเพิ่นสนับสนุน คนละที แหม บ่ธรรมดา ก็เป็นไปเต้าเบิดนี่ไหม เป็นไง ผ่าน
เข้มจริง
เอาหอมไปเลยตัว
นี่ใส่หอม
นี่เลย
เออ ปานนั้น
โอ้ยเนาะ โอ้ย ข่อยมีส่วนร่วมด้วยเนี่ย
โอ้ โอ้ ตาย ตาย ตาย
หัวปลาบูดนี่เด้
หัวปลาบูด
ได้แต่หอมมันยัง
เอา โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ